เทวดาประจำตัวของคุณนะคะกำลังสื่อสารหรือว่าบอกอะไรคุณนะ ผ่านไพ่เด็กนี้นะคะ เทวดาประจำตัวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังบอกอะไรคุณนะคะ โอ้ ขึ้นมาสวยงามมากเป็นพลังงาน The Sun พลังงานพร พลังงานชีวิตนะคะ การกำเนิดบางอย่าง กำลังจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ถือว่าพลังชีวิตของคุณดีมาก ในเรื่องของการสร้างสรรค์อะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ อืม บางคนจะได้เริ่มต้นนะคะ ว่าเป็นสัญที่จริงมันเป็นสัญญาณการแต่งงานเนาะ แต่เนี้ยเราหัวข้อของเราคือเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ เป็น เป็นองค์ที่มีแบบพลังมากๆเลยนะคะ กำลังสื่อสารกับคุณในเรื่องของข่าวดีการกำเนิดนะคะ กำลังเริ่มต้นแล้ว โอ้ น่าจะมีบางอย่างเซอร์ไพรส์เข้ามาอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ เออ อาจจะมีบางอย่างปุบปับฉับพลันกำลังจะเกิด โอ้โห เลิศ แบบไม่คาดฝัน แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันคือโชคลาภ มันคือเงิน <laughs> คุณกำลังจะได้แบบ แบบไม่คาดฝัน คุณกำลังจะได้โอกาส คุณกำลังจะได้เงิน ได้จังหวะ แต่งงานแบบฟ้าแลบ หรือว่าบางคนหลายคนในนี้ก็แต่งงานก็มีนะคะเนี่ย นะคะ แต่เทวดาประจำตัวของคุณกำลังบอก ท่านกำลังยื่น หยิบยื่นโอกาสนะคะ เออ เบื้องบนกำลังหยิบยื่นโอกาส ความเป็นไปได้นะคะ ของบางเรื่องกำลังเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันมาแบบเหมือนเชิงปาฏิหาริย์ เหมือนเชิงแบบไม่คาดฝันอะ เออ โอกาสที่ไม่คาดฝันนะคะ กำลังจะหล่นลงมาทับคุณ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน อือฮึ โดยเฉพาะเรื่องเงิน บางคนนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะยืนหยัด พยายามที่จะปกป้องสถานะสถานภาพนะคะ เออ เหมือนปกป้องสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะไรเงี้ย เอาตรงๆ อันนี้เทวดาประจำตัวเขาปกป้องคุ้มครองคุณค่ะ ได้ คุณได้รับการ support นะคะ คุณได้รับการ support แล้วก็เหมือนพลังงานที่มันเป็น bad energy มันเข้ามาไม่ได้นะคะ เออ ในทิศทางที่กลับกันมารู้ มาดูว่ามีอะไรบางอย่างที่มันบล็อกในเรื่องของคุณนะคะ พลังงานภายในของคุณ อ่า เอา เอาตรงๆแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะแบบ protect your energy คือปกป้องพลังงานของตัวเองนะคะ ไม่ให้ใครแบบมาทำอะไรไม่ดีใส่เรา หรือเอารัดเอาเปรียบเรานั่นเองนะคะ แต่ท่านก็เหมือนคุ้มครองคุณปกป้องคุณอยู่นะคะ เทวดาประจำตัวของคุณลักษณะ โอ้ สิบเหรียญได้เงินแน่นอน เป็น เป็นเทวดาที่ที่แบบเป็น angel สำหรับ abundance นะคะ คุณกำลังจะได้เงินนะเนี่ย ดูสิ ได้เงินจากความสำเร็จ ได้เงินจากความสามารถจากชื่อเสียงโชคลาภได้หมด นะคะ ความสำเร็จทางการเงินของคุณกำลังจะบังเกิด บังเกิด นะคะ อืม เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ หลายคนมีโอกาสได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะคะ หลายคนจะมีโอกาสได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ตองหนึ่งหนึ่งมาเลย สิบถ้วยนะคะ จากนี้ไปอ่ะ บางคนจะประสบความสำเร็จมากๆ ทางด้านการแข่งขัน ชื่อเสียง หน้าที่การงาน แต่ที่แน่ๆคุณได้ คุณได้เงิน คุณสมหวังในเรื่องของเงิน สมหวังในเรื่องของความรักด้วย ก็ชัดเจน หลายคนในเนี้ย มีน่าจะมีข่าวเรื่อง การแต่งงานเนาะ สองเหรียญ สองเหรียญคือการปรับตัว คงไม่หมุนเงินหรอก แต่ถ้าคุณหมุนเงินมันจะมีเหตุ เหตุที่ไม่คาดฝัน เหตุที่ปรับปรับฉับพลันแล้วมันว้าวอยู่ในนั้น นะคะ สี่เหรียญคือการวางแผน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะวางแผนในเรื่องของการเงิน การใช้จ่ายด้วย แต่เหมือนก็มีการปรับตัว การปรับตัวนี้เป็นการปรับตัวที่คุณเอาอยู่ คุณอยู่ในคอนโทรล ไม่ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นแบบ ปรับปรับฉับพลัน หรือแบบเรื่องไม่คาดฝันก็ตามนะคะ คุณก็แค่ปรับตัวเข้ากับมัน แต่สถานี สถานการณ์เนี่ยชัดเจนมากเลย เทวดาของคุณเหมือนแบบบางคนนะคะ คุณอาจจะนับถือแบบสายฮินดู สาย สายจีน สายอะไรต่างๆ นานาก็ตามนะคะ แต่ energy ของ The Sun นะมาบอกว่าช่วงนี้พลัง พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณน่ะ แล้วก็ เทวดาที่คุ้มครองคุณน่ะ ได้รับพลังบุญจากคุณนะคะ ถ้าคุณทำบุญถึงท่านน่ะนะ อืม ขอสามใบสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะให้คุณทำในช่วงนี้ โอ้โห ชัดเจนมาก นะคะ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ คุณถูกจัดสรรให้มาเจอคลิปนี้ บอกเลยว่าดวงคุณกำลังจะเป็นดวงขาขึ้น แล้วท่านก็บอกให้คุณนะคะ จงเตรียมตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ชีวิตคุณจะไม่หยุดอยู่กับที่แล้ว นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของคุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางกับบางเรื่องบางอย่างด้วย นะคะ ที่มันผ่านมา ความยุติธรรมกำลังจะเกิด ความสมดุลกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงนะ ท่านบอก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะโอเคนะคะ แล้วคุณก็จะพบกับแบบสถานการณ์ที่ปกติ แล้วก็กลับสู่สมดุลได้รับความช่วยเหลือได้รับความยุติธรรมนะคะ จะเกิดขึ้นด้วย โอ้โห ดีมาก คล้ายๆเหมือนในช่วงนี้ของคุณ คุณจะเจอเหมือนแบบภารกิจ soul contract ด้วยนะ อืม ท่านนะคะ เจ็ดดาบเนี่ย ท่านแอบมองคุณอยู่ ท่านมอง สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ไม่ สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงนะคะ เออ ท่านกำลังมองคุณอยู่นะคะ กำลังแบบ เออ ดูแลคุณอยู่ด้วยนะคะ คุณก็อาจจะแบบเขาท่านกำลังมองมาบางทีคุณจะสัมผัสถึงว่ามันมีอะไรบางอย่างแบบมองมาที่เราดูมาที่เราอย่างคุณจะสัมผัสถึงเองแต่เป็นเทวดาประจำตัวของคุณนั่นเอง ขอให้คุณโชคดีนะคะหลายคนมีการเดินทางค่ะแต่ดวงของคุณจะเปลี่ยนไปแล้วดวงดีดวงปังในเรื่องของงานนะคะบางคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยหลายคนก็มีช่วงวันเกิด ขอให้คุณโชคดี นะคะถ้าคุณยังไม่ถึงช่วงวันเกิดบอกไว้เลยว่าเซอร์ไพรส์ของคุณหลังจากวันเกิดดีมากๆนะคะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงปังของคุณด้วยนะ love ๆค่ะ